สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับต้อนรับเข้าสู่ในช่วงของ The Shock Story on ที วี ครับกลับมาจะเจอกันอีกแล้วนะครับกับทีมงาน The Shock และวันนี้อยู่กับผมขวัญน้ำมันพรายนะครับ วันนี้ฮะ The Shock Story ของเรานะครับผมหยิบยกเอาเมลหนึ่งฉบับที่ส่งมาทาง shock fm at hotmail dot com ของเรานะครับกับเมลของคุณโก้ ชื่อเรื่องว่า ค่ายสยองขวัญ เหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีแล้วสมัยที่คุณโก้นั้นยังเรียนอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับและเผอิญเผอิญโรงเรียนแห่งนี้ ได้มีการจัดทำกิจกรรมเกิดขึ้นครับ กิจกรรมในการออกค่ายไปยังนอกสถานที่ และทริปนี้ครับโรงเรียนได้จัดไปที่ค่ายทหารแห่งหนึ่งอยู่ทางภาคตะวันออก เป็นค่ายทหารค่ายใหญ่เลยนะฮะ วันแรกนะครับเข้าไปก็มีการ พูดคุยแนะนำรายงานตัวกัน วันแรกตอนกลางวันก็ทำกิจกรรมบางส่วนครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหลังจากนี้ฮะตกกลางคืนของคืนแรกนั้นกิจกรรมของการเดินสายหรือว่าการเดินตามฐานต่างๆเป็นกิจกรรมยามค่ำคืนนะครับแต่ละกลุ่มแต่ละคนแต่ละห้องเนี่ยก็จะมีการจัดหมวดหมู่กัน คุณโก้เนี่ยแหละครับไปอยู่ในหมู่หนึ่ง และจะต้องออกเป็นหมู่สุดท้ายของคืนคืนนั้นครับ ก่อนที่ทำกิจกรรมครั้งนี้นะครับ ครูฝึกที่เป็นทหารเนี่ยก็เล่าประวัติคร่าวๆของค่ายทหารแห่งนี้ให้กับผู้นักเรียนเนี่ยได้ฟังกัน ก็เล่าว่าค่ายทหารแห่งนี้เคยเป็น ที่ฝังศพเก่ามาก่อนมีทั้งฮวงซุยเพราะว่าทำเลของที่ตั้งของค่ายทหารเนี่ยมันเหมาะนะฮะ พอเริ่มทำกิจกรรมครับ กลุ่มของคุณโก้เนี่ยนะครับ มีเพียงแค่เทียนไขเล่มเดียว แล้วก็เดินกันเป็นแถวตอน ปรากฏว่าเทียนไขเล่มนี้ครับจะอยู่ที่หัวหน้าหมู่เพื่อเป็นคนนำทางคุณโก้เนี่ยนะครับอยู่ท้ายแถวเลยแล้วก็มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งซึ่งอยู่ข้างหน้าชื่อว่าเต้ ระหว่างทางที่เดินเดินกันไปนะครับสองข้างทางนี่มืดไปหมดเลย ระหว่างที่เดินไปเดินไปเนี่ยอยู่ดีๆครับ คุณโก้ก็รู้สึกว่า เหมือนตัวเองเนี่ยได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้เดินตามหลังมา ก็ระแวงหลังหันไปมองหันไปมอง ก็ไม่เจออะไรครับ ก็เดินไปเรื่อยๆจนจะใกล้จะถึงฐานที่หนึ่ง ก็เดินไปอีกสักพักหนึ่งเสียงนี้ก็มาอีกแล้ว เสียงลักษณะเหมือนมีคนเดินตาม จนคุณโก้นี่แหละครับก็เลยทักเพื่อนที่ชื่อเต้ บอกเต้เต้ มึงยินเสียงอะไรไหมวะ เต้ก็หันมาคุยบอกกูไม่เห็นยินเสียงอะไรเลยมึงยินเสียงอะไรอ่ะ โก้ก็บอกว่ากูได้ยินเสียงเหมือนคนเดินตาม ระหว่างที่สองคนกำลังคุยอยู่นั้นนะครับปรากฏว่าหันมาเพื่อจะเดินต่อไป แต่ปรากฏว่า เพื่อนในกลุ่มนะครับเดินหายไปแล้วทั้งสองคนก็ไม่เห็นอะไร ก็เลยว่าเฮ้ยทำไงดีวะเขาหายไปทางไหนแล้วล่ะ แต่สิ่งที่เห็นคือเห็นเหมือนแสงเทียนลิบๆอยู่ไกลๆครับทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจพยายามเดิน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  ระหว่างที่เดินนี่แหละครับ คนโก้เนี่ยครับคุณโก้นี่แหละครับก็ได้ยินเสียงอีกครั้งหนึ่งเฮ้ย เต้กูได้ยินเสียงอีกแล้วสักพักเต้ก็หันมามอง แป๊บเดียวครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เต้ก็บอกกับโก้ว่าไอ้โก้ มึงวิ่ง ทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจวิ่งเลยฮะ คุณโก้ก็ถามไอ้เต้มึงเห็นอะไรมึงเห็นอะไรระหว่างที่วิ่งตาม ไอ้คนชื่อเต้ก็ไม่ยอมพูดบอกมึงวิ่งก็มึงวิ่งเถอะวิ่งตามไปเรื่อยๆเสร็จปุ๊บปรากฏว่าหมวกที่คุณโก้ใส่อยู่เนี่ย มันหล่น พอมันหล่นเสร็จปุ๊บคุณโก้ก็เลยหันไปข้างทางครับเพื่อจะคว้าหมวก หันมาอีกที เต้หายไปแล้ว ทำไงล่ะครับเพื่อนหายไปทำไงก็แบบเฮ้ยเอาไงดีวะมองไม่เห็นทางแล้วก็วิ่งพยายามวิ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวล้มลุกคลุกคลานชนต้นไม้มั่งกลิ้งตกหลุมมั่งอะไรมั่งลุกขึ้นมาตะเกียกตะกาย จนวิ่งมาเจอกลุ่มของตัวเองพอเจอกลุ่มของตัวเองเสร็จปุ๊บปรากฏว่าเจ้าเต้ฮะเข้าไปรวมกลุ่มเรียบร้อยแล้ว พอไปถึงปุ๊บก็ถามไอ้เต้ว่าเต้มึงเจออะไรเมื่อกี้มึงเห็นอะไร ไอ้เต้ก็บอก เงียบไม่พูดส่ายหน้าอย่างเดียวมึงเห็นอะไรมึงเจออะไรมึงบอกกู คนชื่อเต้ก็ไม่พูดสักคำครับได้แต่เดินเดินเดินต่อไปเข้าฐานหนึ่งเสร็จสรรพเรียบร้อยปุ๊บ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ จนเข้าไปฐานที่สอง ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีก พอเหลืออีกหนึ่งฐานนั่นคือฐานที่สามของคืนนั้นครับทั้งคู่ก็ต้องเดินวนกลับมาที่เดิม เดินวนกลับมาที่เดิมคือย้อนศรกลับมาตรงที่จะเข้าฐานหนึ่งนะครับ ระหว่างที่เดินกลับมานี่นะครับ ทั้งคู่ก็เดินเดินเดินมาคุณโก้เนี่ยก็พยายามถามเจ้าเต้ว่าเต้กูถามจริงมึงเห็นอะไรวะ เต้ก็บอกเดี๋ยวกูค่อยพูดเดี๋ยวกูค่อยพูดเดี๋ยวกูค่อยบอกเดี๋ยวพูดตอนนี้ ก็เดินตามตามกันมา ระหว่างทางที่จะถึงฐานที่สามเนี่ยนะครับ คุณโก้เองรู้สึกปวดฉี่ แต่ด้วยความกลัวครับก็ไม่กล้าไปฉี่ ก็เลยถามเต้เต้กูปวดฉี่วะ มึงฉี่เพื่อนกูหน่อยดิ ไอ้เต้เลยบอกว่าเออเอาดิกูก็ปวดเหมือนกัน ทั้งคู่ก็เลยแวะฉี่ข้างทางครับซึ่งเป็นต้นไม้ต้นใหญ่เลย ระหว่างที่ฉี่ฉี่อยู่เนี่ยนะครับทั้งคู่เนี่ย ก็รู้สึกเหมือนแบบไม่สบายใจรู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองตลอดเวลา แต่ระหว่างที่ฉี่ก็จะเสร็จแล้วนะครับ คือต้องบอกคุณคุณคุณผู้ชมก่อนว่าต้นไม้ที่เขาไปยืนฉี่เป็นต้นไม้ต้นใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับแล้วเขาไปยืนฉี่ตรงโคนต้นไม้ ระหว่างที่กำลังฉี่เพลินๆอยู่เนี่ยและใกล้จะเสร็จอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ อยู่ดีๆคุณโก้ยินเสียง เฮ้ย เฮ้ย โก้ถามเต้เต้ใครเรียกวะ หันซ้ายหันขวาก็หาไม่เจอ ก็เลยแหงนหน้าขึ้นไปบนต้นไม้ครับ สิ่งที่เขาเห็นก็คือ มีผู้ชายคนหนึ่ง นั่งยองๆอยู่บนกิ่งไม้ แล้วก็ทำเสียงเรียกเฮ้ย เฮ้ย คุณโก้มองดูเนี่ยลักษณะเหมือนกับเป็นผู้ชายแล้วก็ใส่ชุดเหมือนชุดลายพรางทหารเนี่ยนะครับ สิ่งที่เห็นคือผู้ชายคนนั้นเนี่ยนั่งยองๆอยู่บนกิ่งไม้ พอทั้งคู่เนี่ยเงยหน้าไปมอง ผู้ชายคนนั้นก็เอามือเขาฮะมาทำมาจุตรงปากตรงนี้แล้วทำเสียงว่า สิ้นเสียงนี้นะครับผู้ชายคนนั้นน่ะ ก็กระโดดทิ้งตัวลงมาหาสองคน สองคนก็ผงะหงายท้องแต่ร่างที่มันทิ้งตัวลงมาครับมันตกไม่ถึงพื้น กลับกลายเป็นสภาพที่คุณโก้และคุณเต้เห็นคือผู้ชายคนนั้น แขวนคอตัวเองอยู่บนกิ่งไม้ครับ ดิ้นทุรนทุราย คุณโก้หันหน้าไปจะไปเรียกเต้ปรากฏว่า ไอ้เต้หายไปแล้ว คุณโก้ก็เลยไม่รู้จะทำยังไง แล้วความรู้สึกตอนนั้นทุกอย่างมันดับวูบไปหมดเลยครับ มารู้สึกตัวอีกที ครูฝึกมาปลุก และเขาก็รู้สึกตัวว่าตัวเองนอนอยู่ในห้องพยาบาล ตื่นมาก็ตกใจสิ่งแรกที่คุณโก้เห็นคือ แล้วก็ตะโกนพูดออกมาก็คือผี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 ครูฝึกก็กลัวเอ้าไอ้เป็นไรน้องเป็นไรเป็นไรใจเย็นใจเย็นใจเย็น หลังจากนั้นครับคุณคุณโก้ก็เล่าให้ทุกคนฟังว่าเจออย่างนี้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  ถามเพื่อนที่ชื่อเต้เต้ก็บอกว่า ก็กูเห็นเขาอะทิ้งตัวลงมากูก็ไม่อยู่แล้ว ตอนนั้นกูก็ตกใจกูก็วิ่งหนีไปแต่คุณโก้สลบคาที่ครับ จากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น หลังจากที่คุณโก้เล่าให้ครูฝึกฟังและเพื่อนๆกับคนอื่นฟังเนี่ยครูฝึกก็มาเล่าให้ฟังว่า เมื่อมาสัก สี่ห้า ปีที่แล้ว เคยมีทหารเกณฑ์คนหนึ่งครับ เสียใจตัวเองมาเกณฑ์ติดทหารต้องเป็นทหารเกณฑ์ต้องฝึกและปรากฏว่ารู้ข่าวว่าแฟนตัวเองเนี่ย หนีไปแต่งงาน ก็เลยทำให้เขาเสียใจ และคิดสั้น และผูกคอตายตรงต้นไม้ต้นนั้นแหละครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของ Shock Story ของเรานะครับ ยังไงก็ฝากคุณผู้ฟังนะครับคุณผู้ชมเนี่ยนะครับติดตามทาง YouTube ของเราได้นะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับว่าจะเป็นการย้อนหลังภาพการเดินสายรวมไปถึงรายการอื่นๆที่พวกเราชาว The Shock นั้น ตั้งใจทำให้กับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะครับได้ชมกันด้วยติดตามได้นะครับที่ทาง ยูทูบ ดอท คอม สแลช เดอะช็อค 13 วันนี้หมดเวลาแล้วครับลาไปก่อนจะเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
มาสิใกล้เข้ามาล้อมวงเข้ามา แล้วผมจะพาคุณไปฟังตำนาน จุดเทียนสร้างบรรยากาศปิดไฟกันซะ ขยับใกล้เข้ามาถ้าคุณอยากจะฟัง มีตำนานเล่าขานสืบต่อกันมา ของมหาวิทยาลัยจากดินแดนล้านนา เรื่องมีอยู่ว่าหลายสิบปีย้อนไป นักศึกษาน้องใหม่ทุกทุกคนต้องอยู่หอ หอหญิงหอแปดแต่ละห้องอยู่กันเป็นแฝดไม่ได้แปลกหรือเรียกอีกแบบว่ามีรูแล้วเรื่องราวก็เกิดจากเหตุรุ่นพี่ชอบน้องคนหนึ่งพิเศษ อยากจะพาน้องออกเดทอยากให้น้องได้ลองสังเกต แล้วอยู่ไปรุ่นพี่คอยมาเกี่ยวมารับน้องไปเที่ยวสนิท